สวัสดีครับสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำที่ทุกคนรอคอยนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำสถิติแม่นมากนะครับอ่าสำหรับช่วงนี้ก็ เก้างวดผิดงวดเดียวนะครับสำหรับงวดนี้ สิบหกพฤษภาคมหกแปดเป็นงวดที่สิบนะครับที่เข้ามาต่อเนื่องนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแชร์แบ่งปันกันออกไปนะครับ เราจะได้นำแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งสนามบินน้ำเป็นเลขวิ่งที่มาแรงที่สุดนะครับเท่าที่ดูมานะครับเพราะว่า เก้างวดผิดงวดเดียวนะครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับเป็นเลขวิ่งที่สุดยอดนะครับก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนนทบุรีนะครับสนามบินน้ำที่นำแนวทางดีๆได้แนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับก็ขอบคุณมากนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับ อ ชอบก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับเราให้แนวทางเพื่อ เป็นการตัดสินใจประกอบกับการซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสิบหกพฤษภาคมหกแปดเลขวิ่งสนามบินน้ำ ที่ทุกคนรอคอยก็มาแล้วนะครับ ก็พอมาผมก็นำแนวทางดีๆมาลงให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องเลยนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าสิบหกพฤษภาคมหกแปดเลขวิ่งสนามบินน้ำจะเป็นตัวไหนนะครับ นี่นะครับสิบหกพฤษภาคมหกแปดนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำให้วิ่งแปดตัวเดียวนะครับ วิ่งแปดตัวเดียวนะครับ ชอบแปดอะไรก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่มีใครรู้ได้ว่าตัวเลขจะออกตัวไหนนะครับ เพราะทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ส่วนงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วสองพฤษภาคมหกแปดนะครับ เลขวิ่งสนามบินน้ำ ก็ให้วิ่งศูนย์ตัวเดียวนะครับตัวเลขก็ออกศูนย์หกนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ ส่วนใหญ่เลขวิ่ง ที่เห็นออกเห็นมานะครับส่วนใหญ่จะออกเป็นตัวเลข เลขล่างเป็นส่วนใหญ่นะครับ เลขก็คือเลขท้ายสองตัวล่างเป็นส่วนใหญ่นะครับ เท่าที่ดูมานะครับ เพื่อนสมาชิกก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับ งวดก่อนใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับงวดก่อนให้วิ่งสองนะครับ ให้วิ่งสอง เลขวิ่งสนามบินน้ำก็ตัวเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งก็ออกสองสองเจ็ดนะครับ งวดงวดก่อนก็ วิ่งสองก็ออกสองเจ็ดงวดที่แล้ววิ่งศูนย์ก็ออกศูนย์หกนะครับ งวดสิบหกพฤษภาคมหกแปดให้วิ่งแปดนะครับ วิ่งแปด จะเป็นแปดอะไรก็มารอรับชมกันนะครับว่าวันที่สิบหกพฤษภาคมหกแปด จะมีแปดหรือเปล่าก็มารอลุ้นกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์แบ่งปันกันออกไปนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับ หลายๆท่านก็ ติดตามกันมายาวนานนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็นำแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ ก็ขอให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่อง โชคดีร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ถ้ามีแนวทางดีๆก็จะนำมาฝากเพื่อนสมาชิกและก็ เอฟ ซี ทางช่องอีกนะครับแล้วก็ จะมี รวมเลขวิ่งเหมือนงวดก่อนนะครับงวดก่อนผมก็เอามารวมให้ก็เป็นเลขวิ่งสนามบินน้ำวิ่งศูนย์เลขวิ่งเงินล้านวิ่งหกเลขท้ายสองตัวก็ออกศูนย์หกเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ก็โชคดีกันไปเยอะแยะเลยครับส่วนผมให้วิ่งแปดกับวิ่งศูนย์แต่ก็สลับบนล่างครับแต่ก็มีทั้งแปดทั้งศูนย์ก็ถือว่าเลขวิ่ง วี ไอ พี ก็แม่นเหมือนกันนะครับ สำหรับ วันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ครับ ขอให้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับขอให้มีโชคร่วมกันนะครับ ขอให้มีโชคร่วมกันแล้วก็ทุกท่านร่ำรวยกันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ